ครับผมสวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุกูสุคน หลังจากเมื่อวานนี่ผมมา ตีคิ้วครับ ติดคิ้วครับรอบ ฝาผนังครับ รอบทั้งข้างมัน วันนี้ผมก็ได้มาทาสีครับ ทาสีก็แล้วไปส่วนหนึ่งแล้วครับเมื่อเช้านี่ แล้วไปส่วนหนึ่งแล้วก็เหลืออยู่นี่ครับแถวนี้เราบ่ทันได้ทา แล้วก็คิ้วทาไปรอบนึงครับผมจะเก็บเป็นรอบสองรอบที่สอง ก็มื้อนี้ว่าจะเอาให้มันแล้วครับ ห้องนี้จะเอาให้มันแล้วเลยครับห้องนี้ ถ้าห้องนี้แล้วก็มันเหลืออยู่ ห้องนอนห้องนี้ก็เหลือประตูครับบานประตูแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ระเบียงข้างนอกครับระเบียงข้างนอกก็บ่ทันทาครับ แล้วก็รอบนอกบ่ทันทาสักห้องเลยครับ มื้อนี้ผมจะทานี่ให้มันแล้วครับห้องรับแขกนี่ตัวนี้มันแล้วครับห้องใหญ่ห้องโถ อยู่ท้ายมันแล้วมาลุยกันเลยครับพี่น้องบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวมันสิบ่แล้ว ตั้งกล้องก่อน ลุยกันเลยครับพี่น้อง คิ้วแถวขอบ หน้าต่างประตูผมทาหมดแล้วครับเหลือแต่ มองง่ายๆครับลูกกิ่งรูดเลยครับ โอ้ยแม่ง หลายตายมุม ต้องคอยท่าครับเดี๋ยวมันกระเด็น ผมมีสองรอบครับรอบเดียวจบเลยครับ เพราะว่าผมเฮ็ดสีข้นครับ สีบ่น้ำบ่ไหลครับ รอบเดียวจบเลยแล้วเลย บริจ้างครับพี่น้อง ท่าเอาผู้เดียวหมดครับ ของครัวเขามันเลี้ยวแล้วครับของครัวข้างล่างเลี้ยวแล้วครับ มาบ่แล้วเดี๋ยวท่าสีครับท่าสีข้างนอกเดี๋ยวสัก บ่หลายหรอก ท่าบ่แล้วมัน ก็ท่าจัก30 นาทีก็แล้วครับผมอยู่ห้องครัวครับข้างล่าง เก็บที่หลังครับ นิดหน่อย โอ้อีกโดดอยู่ครับพี่น้องรอบนอกบ่ต้องได้ท่ายอยู่ เลี้ยวง่ายหรอก เฮ็ดงานเจ้าของครับบ่เป็นวิถีพิถัน บ่หลายน้อยเดียว ขอบประตูปลั๊กไฟยังก็ผมกันเรียบร้อยหมดแล้วพี่น้อง รอบเดียวคงสีแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะข้างล่างนี่ครับ เมื่อวานตีฝ้าแล้วเครื่องมือครับ โอ้มันตีฝ้า ตีคิวครับติดคิวผู้เดียวว่ารอบ คิวแล้วก็เที่ยง บ่ายโมงก็ เอาอันปูนมาโก้ครับ ปูนน้ำห่วมยัง เอาว่ามื้อนี้เอามันแล้วเลยเถอะทาสีมันแล้วหมดเลยครับ จบของนี้มื้อนี้ วิดีโอผมบ่มีการตัดต่อแล้วครับ ยาวเลยบ่ตัดต่อ เบิ่งยาวเลยครับ โอเคเรียบร้อย จบ แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวรอมันแห้ง มันเป็น สีมันนั่น สีมันยังมองลายมองบ่ลายครับยังนั่นอยู่ ที่ขาวๆครับ เดี๋ยวนะครับ มองได้ที่มันสีบ่กินกันนิดๆน้อยๆเขาค่อยเอาแป้งมา ทาอีกทีนึงครับเดี๋ยวมารอมันแห้งก่อนครับ เดี๋ยวไปแล้วสองสามแล้วครับสามด้านแล้วด้านนี้ก็แล้วแล้วครับ ด้านหน้าต่างหิ้งผ้าห้อง ทีวีมองนี้ก็แล้วแล้วเรียบร้อยแล้ว ห้องนี้ก็แล้วแล้วครับ เหลืออยู่ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ด้านนี้อีกสามด้านครับ แล้วก็แล้วแล้วก็ผมสิ กันคิ้วครับ กันคิ้วเมื่อแล้ว เพราะว่าถ้าไปรอบเดียวรอบสองก็คือจะแล้วด้วยครับ โอเคครับสวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องคลิปนี้บ๊ายบาย